กราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเบิดจุผู้สุคน บรรยากาศยามเช้าๆ พี่น้องเอ้ย ตื่นมามื้อเช้าก็เห็นบ่าวเทีดมาเก็บถ่านเมี้ยนถ่านให้แล้ว โต ได้จักสอบบ่าวเทีด คืนนี้ก็บ่าวเทีดลาวก็เก็บถ่านใส่กระเป๋า บ่าวน้อยก็เข้านอนก่อน จักสอบนี่ 2 4 6 8 10 2 14 16 18 19 โอ้ย สิได้ฮอด 20 สอบบ่ บ่าวเทีด โต เอ้า สบายดีบ่าวเทีด
สบายดี
เป็นจั่งใดนอนเมื่อคืนนี่ หลับคักอยู่บ่ นี่แหละบ่าวเทีดนี่ เดี๋ยว
นอนเลย
หึ
เกลือปลาเลย
ประมาณ 3 โมงเนาะ 3 โมง ถุงปล่อยปลาน่ะบ่าวเทีด จักถุงเจ้าปล่อย
ซื้อมาเป็นโต
ใหญ่เติบแล้วบ่ ปลาดุกปลาข่อปลาน่ะบ่
มือนี่
โอ้ ใหญ่แล้ว พอดีกิน พอดีกินปวกเนาะ
300 โต
300 กว่าโตก็พอดีแล้ว เจ้าเบิ่งนะหั่น
เอาไว้ เขากินไปแล้วเนาะ เขาบ่อยู่ เขาอันนั้น
จักหน่อยมันใหญ่นี่ มันใหญ่ไวอยู่ดอก เบิดเดือนนี้ มันเกลือ ตอนนี้เขาบ่กินเนาะ มันยังน้อยเนาะ
ยัง
<laughs> จักหน่อย 2-3 นิ้ว ห้วยตอกเอา เขาเอามองเลยเนาะ ไปลงเนาะ เขาก็สิลักอยู่บ่ อยู่บ้านนั่นก็ได้ มีผู้ลักอยู่บ่
โอ้ย 20 บ่นี่
19 แล้วบ่เถิด
19 บ่
19 สิฮอด 20 แล้วเด้นี่เนาะ
เอาขึ้นมาเนาะ
แม่น เอาขึ้นใหม่
เอาขึ้นแล้ว เอาขึ้นไปตากไว้ก่อน เปียกแห้งเลย
ว้า ข้อยหดน้ำเอานี่จนมันว่าสิบ่ได้นะ บ่เถิด มันว่าสิถิ่ม ก็เลยหดลองเบิ่ง คิดว่าเอาไฟบ่อยู่เลย เพราะว่ามันลุกแฮงอีหลี
ไฟน้ำใกล้
แม่น ไคแต่น้ำใกล้
เปียกเลยทั้งหมด หลายอยู่
เมื่อคืนนี่บ่ว่าเจ้านอนเมื่อคืนนี่เจ้าเก็บถ่านนี่บ่ เมื่อคืนนี่มาแต่อ้อยหนูเก็บถ่านนี่บ่ ป๊าดโต
อันนี้ตัวนี้ฮุบขึ้น เทปากก่อน
นะ บ่าวน้อยก็มาถ่ายให้ FC บ่าวเทิดสาวใบเบิ่ง ตื่นมามื้อเช้าก็เห็นลาวเก็บถ่านแหละพี่น้องเอ้ย บ่าวเทิด ความดุความหมั่น โอ้ ตัวนี้ใหม่
ไม่สอบนะ ซื้อ 20 สอบนึง
หึ
ซื้อ 20 สอบ
20 สอบ ย่ามันบ่ได้หลาย พอได้บ่ 10 สอบ บัดเจ้าหายละกายเนาะ
ได้แน่นี่ เอาขึ้นอีกซุ่มหนึ่ง มันแห้งแล้วก็จังหาย
บัดมันแห้งก็ดังได้เด้อเนาะ บ่าวเทิดเนาะนี่เนาะ
ได้ สิไปเทไว้ในเดิ่น ตากแดดเนาะ มันแห้งหายได้
ดินมันนั่น เขาเอาดินเก่าว่าโอบเนาะ มันละผุ มันจังโยดเนาะ ดินมันบ่แม่นดินใหม่
โอ้ บางมันจังแล้ว
บางๆ หนึ่งบ่ฮอด 2 เซน 3 เซนนะ บ่าวเทิด
อ๋อ ลุแล้วเนาะ เฮากาบ่ได้ หม่องหนาหม่องบางเท่าก็ได้เนาะ
แม่น
โอ้ เก่าเฮาบ่ลูก ลูกแล้วก็จะลูกขึ้นมาเดียวนั่น มันจังฮู้ว่าบ่อนนี้มันหนา หม่องนั้นมันบางเนาะ
เจ้าโอบให้อัน ก่อนมันสิโยดมันลุนะ ฝนตกบ่าวเทิด เดือน 9 นะ เดือน 9
ฝนตกลิน
ฝนตกลินแหละ ผ้ามันลุ ผ้ามันน่ะมันขาดมันซอด ก็เลยน้ำมันตกใส่เตาบัดนี้ ก็เลยโยดเลยเตานะ
เหนื่อยเลย สิดีตายเนาะ
แม่น มันฝนตกรินเนาะ มันหลายเทื่อเนาะ มันชุ่มไปเบิดบาดนี้ มันก็เลยแบบ โยกกะซั่นนี่ โอ้ย มันบ่เป็นหยังเจ้าปะ
เทิงๆ นะ ลุ่มทางลุเราเนี่ย ข้างหลังมันหนักเด้
มื้อนี้สิเอาอันนี้ขึ้นเนาะ เอาไม้ขึ้น แล้วก็สิ คันย่านแต่บ่ทันได้โอบดอกมื้อนี้เนาะ บ่เทิดเนาะ เพื่อแล้วเนาะ
แล้วขึ้นลง
โอบนี่บ่เฮ็ดสูงบ่ได้บ่เทิดเอ้ย บ่เฮ็ดสูงบ่ได้ข้อยว่า
บ่เฮ็ดหลังสูงบ่
แม่น บ่เฮ็ดหลังสูงบ่ได้ ประมาณท่วมหัวจักหน่อยนะ บ่เทิด บ่เอาสูงปานใด
สูงหลายมันสิลุเนาะ
แม่น สูงหลายมันสิลุ ตอนนั้นบ่เทิดมา พี่น้องเอ้ย ตอนรับมาเอาลงตะบิดมาโอบเนี่ย 70-80 สอบเนาะ บ่เทิดเนาะ 70-80 สอบพุ้นใด บ่เทิดเอาลงให้นี่ ตอนบ่าวน้อยเอาลงเองนี่ 40 บ่ได้เฮ็ดละเอียดปานใด บ่เทิดเพิ่นลาวเฮ็ดละเอียด ได้ 40 สอบ
โอ้ เอาถ่าน
หึ
เอาถ่านขี้เลื่อย
เอาถ่านขี้เลื่อยบ่ เห็นแต่เขาเฮ็ดได้บ่เทิด เฮ็ดบ่เป็น ขี้เลื่อยสิง่ายกว่าข้อยว่าเนาะ แบบเฮาบ่ต้องอันนั้นเนาะ จูดแล้วห่มไปเลยนะเนาะ เจ้าเฮ็ดเป็นบ่ บ่เทิด
เป็น
โอ้ย แฮงสะดวกสบายแล้วนะ บ่ได้ลงอีกนะ ขี้เลื่อยก็หลายพุ้นแหละ ขี้เลื่อยเฮาผ่านี่เนาะ
20
20 แล้วเด้นี่ เหลือ 20 สอบ มื้อนี้สืบต่ออีกมื้อนี้เนาะ บ่าวเทิดเนาะ
ยังบ่สุด
ฮะ ไม้บ่สุดเนาะ
ยังหลายเนาะ
มื้อนี้สิอนามัยเอาฟืนลงได้มื้อนี้เนาะ บ่าวเทิดเนาะ คันแล้วเนาะ ข้อยก็สิได้เฮ็ดเวียก มีแต่ปะให้เจ้าเฮ็ดหั้นแหละ ข้อยก็สิไปผ่าไม้ก่อนบัดนี้ บ่าวเทิดเอ้ย ต่างคนต่างเฮ็ดเวียกเด้อบัดนี้เด้อ <laughs> นี่อัปเดตให้ FC เพิ่นเบิ่งพี่น้องเอ้ย FC ลาวเบิ่ง หลังจากถ่ายนี่กินข้าวกินน้ำแล้วก็สิให้บ่าวเทิดเฮ็ดเวียก บ่าวน้อยก็เฮ็ดเวียกแหละ บ่ค่อยมีเวลาถ่ายดอกบัดนี้ บ่าวน้อยก็เวียกหลายเด้ ก่อนฮอดปีใหม่นี่ก็เวียกหลาย ลูกค้าสั่งมานี่ก็หลาย เฮ็ดให้บ่ทัน ตอนบ่ายๆ แล้วสิไปเอาไม้เนาะ บ่าวเทิดเนาะ ค่ำๆ เนาะ บ่าวน้อยก็ใส่ลาวเฮ็ดก่อนพี่น้องเอ้ย พอดีแว่เมือเฮือนเจ้าเลยเนาะ เมืออันเกือปลาเจ้าแล้วก็แล่นไปเวียกนำข่อยเลยเนาะ
เกือปลาเลย
แม่น ไปจอบเฮือนเจ้าเลย ป้า ยังซุ่มอยู่เนาะ บ่าวเทิดเนาะ อ๋อ ยังหลายอีหลีนี่เนาะ ได้ 20 สอบเลยพี่น้องเอ้ย ได้ 20 ละ เอ้า บาดนี้คือ
ไก่บ่กิน
แม่น บ่ไก่เขาเบิ่งนะตอดนะ นี่ นี่ หมากตัวนี้บ่าวเทิดนี่ นี่ เออ มันหลดเหยียบ มันหลดเหยียบอันนี้เบิดเนาะ นี่ เอ้า <laughs> ได้ 20 สอบ ยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย นี่ ถ่านยังหลายอีหลี ฮะ ฮะ อ๋อ สากบ่ บ่ยาก บ่ยาก โต สาวแหล่บ้านนา เจ้านึ่งข้าวบ่นี่
เพิ่นน่ะ เพิ่นเป็นที่ 1 แล้วในหาของแบบว่า อันนั้นนักโทษได้กินนำเพิ่นเด้
<laughs> สาวใบได้เป็นที่ 1 บ่
แบบว่าเพิ่นน่ะก็ แม่น โอ้ย ดีแล้วเด้ ลาวก็เสพยาหั้นแหละ แต่ว่าลาวได้ลูกแล้ว ลาวบ่ได้อยู่ไผเลยหั้นนะ บัดนี้
จักสิเฮ็ดกินหยังมื้อนี้บ่เทิด
ลาวไปเฮ็ดยาบัดนี้แล้วมาลด
มีอยู่ได้ปลาบ่เทิดในตู้ ปลาปากเอามาปิ้งบ่ ปลาของ
ปลาของ
แม่นๆ เอาปลาของมาปิ้งเนาะ
เป็นบ่ได้ก็ว่าบ่ได้แบบ
ปลาโต มันนี่เจ้ามาแต่ไสนี่ มันจะบ่มานี่ฮะ ปลาโต
เดี๋ยวผัวเราก็อยู่ในเฮือนเอิ้นแหละเดี๋ยวนี้นี่ อยู่ใกล้ๆ กันนี่ บ่อยู่เฮือนลาว แต่ว่าลาวหากะมานี่เด้ หากะมาบ้านมาให้ทานว่ะ แต่เจ้าว่าอยากเฮ็ดเฮือนให้ ผู้ใหญ่ใจดีอยากเฮ็ดเฮือนให้ ซื้อรถถอกรถไถให้ แม่เพิ่นมาแต่ฝรั่งเศสพุ้นแหละ โอ้ย อยู่ทางงานต่างประเทศนะ
สิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินถ่าเด้อบัดนี้ มีแต่ให้เจ้าเฮ็ดเวียกเจ้าบัดนี้ ข้อยก็สิเฮ็ดเวียกข้อยเนาะ เตรียมเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน อ่ะ พี่น้องเอ้ย สิบ่ได้ถ่ายคลิปแล้วบัดนี้ ปะให้บ่เทิดลาวเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อน บ่น้อยก็สิเฮ็ดเวียกบาดนี้ กินข้าวกินน้ำแล้วก็ค่ำๆ จั่งไปแวะเฮือนเจ้า แล้วก็ไปเวียกนำข่อยเลยเนาะ แล้วก็อันนั้นมา สิบ่แล้วบ่เนาะ เพื่อฮอดบุญบ้านเฮาหั้นนะ
แล้ว
บ่แล้วบ่เนาะ เอ้า บ่เทิดเอ้ย ลา FC เจ้าแหน่บ่เทิด สิจบคลิปแล้วข่อยก็ได้บัดนี้ เอ้า พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ได้
จบแล้ว
บ่มีหยังเด้อพี่น้องเด้อ ตื่นมามื้อเช้าก็เห็นเพิ่นเก็บถอกเก็บถ่าน ได้ 20 สอบเลยเนาะ ยังบ่เบิด ก็สิให้เพิ่นเฮ็ดเวียกก่อนบัดนี้ บ่น้อยก็สิได้เฮ็ดผ่าหมอกผ่าไม้ก่อน สิบ่ได้ถ่ายคลิปแล้วบัดนี้ เอ้า โอเค พี่น้อง คลิปนี้ก็ได้ สบายดี สบายดี